ฮัลโหลค่ะคุณพี่
ครับ
อันนี้ คุณได้วางสายจากทางเราไปหรือเปล่าคะเหมือนสายมันตัดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
โอ้ มือไปโดนครับพอดีมือไปโดนวางสายครับ
อ๋อมือไปโดนวางสายใช่ไหมคะ
ครับ ครับต้องยังไงเนี่ยครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณพี่บอกว่าอะไรนะคะ
เอ่อถามว่าเอ่อเมื่อกี้คุณแจ้งว่าไงเบอร์มีเบอร์ผมมีการใช้งานผิดปกติเหรอครับหรือยังไงฮะ
อ๋อ ค่ะก็คือว่าตรงนี้นะคะคือทางดิฉันเนี่ยค่ะมีการตรวจสอบแล้วก็ทางกสทชนะคะเขาส่งเรื่องมานะคะ ว่าเบอร์ที่ว่ามีการลงทะเบียนภายใต้ชื่อของคุณนะคะเป็นหมายเลข ศูนย์แปดศูนย์ห้าหกแปดแปดนะคะที่ว่ามีการส่งข้อความนะคะรบกวนบุคคลนะคะจะเป็นจำนวนมาก
ครับ
คือเบอร์ที่ดิฉันแจ้งไปเนี่ยคุณพี่ยังมีการใช้งานอยู่ใช่ไหมคะ
อืมเบอร์อะไรครับผมไม่รู้จักครับไม่ใช่เบอร์ผมอะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เบอร์ของคุณพี่เหรอคะที่ว่าลงท้ายด้วยห้าหกแปดแปดนะคะ
ไม่มีนะครับเบอร์นี้ครับก็จดทะเบียนชื่อผมเหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะว่าตรงนี้คือทางเราก็ยังมีการตรวจสอบก่อนที่จะมีการติดต่อคุณพี่ไปแล้วนะคะว่ามีการลงทะเบียนเป็นชื่อของทาง เป็นชื่อนามสกุลของคุณพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะตรงนี้ขออนุญาตนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงการแจ้งข้อมูลที่ผิดท่านนะคะคือว่าตอนที่ลงทะเบียนซิมนี้ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนะคะก็คือว่าจะมีเลขสี่ตัวเนี่ยลงท้ายนะคะ ในบัตรประชาชนของคุณพี่ได้ลงท้ายด้วย
อืม
เปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็คือว่าถ้าหมายเลขบัตรประชาชนตรงนี้เป็นของคุณก็แสดงว่าทางเราไม่น่าจะมีการติดต่อผิดท่านนะคะ
อืมก็น่าจะใช่แล้วผมต้องทำไงครับเนี่ย
ก็คือว่าเดี๋ยวตรงนี้ดิฉันจะขออนุญาตแจ้งรายละเอียดให้คุณพี่ทราบก่อนนะคะแล้วจะขออนุญาตบันทึกเสียงของคุณไว้ด้วยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะก็คือว่าตอนนี้นะคะเบอร์โทรที่เป็นหมายเลขศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดสามห้าหกแปดแปดนะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยทางเรานะคะอยากได้แจ้งไปเบื้องต้นว่ามีการส่งข้อความนะคะเกี่ยวกับการชักชวนให้บุคคลอื่นนะคะไปกู้เงินทางออนไลน์กับทางคุณนะคะอันนี้คือจริงหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ครับผมไม่ได้ใช้เบอร์นี้ครับผมก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็คืออันนี้เนี่ยขออนุญาตสอบถามเลยนะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ครับ
อันนี้คือทางคุณพี่เองเนี่ยได้อยู่ที่จังหวัดตากไหมคะในวันนั้น
ผมอยู่ที่ต่างประเทศครับ เดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ต่างประเทศครับผมเพิ่งกลับมาประเทศไทยเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือหมายถึงว่าเดือนที่แล้วใช่ไหมคุณพี่ไปต่างประเทศเพิ่งจะกลับมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับไปทั้งเดือนเลยครับ
อ๋อค่ะค่ะ เอาแล้วอย่างนั้นคือใครเขาต้องมีข้อมูลบัตรประชาชนของคุณมาเปิดได้นะคะ
อืมอันนี้ผมไม่รู้อะครับ
เพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ย คะ
อันนี้ผมก็ไม่ไม่ทราบอะครับผม
ไม่ทราบนะคะ
ครับ
อันนี้คือคุณพี่น่ะน่าจะทราบอยู่แล้วใช่ไหมว่าเงื่อนไขการเปิดซิมมือถือนะคะอย่างแรกคือต้องมีการใช้บัตรประชาชนตัวจริง
ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับอันนี้เบอร์ที่คุณพูดมาเนี่ยทำไมมันไม่มีในระบบผมอะครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือว่าเนี้ยคุณพี่ทราบอยู่แล้วแต่ว่าเบอร์เนี้ยไม่มีในระบบของคุณเลยใช่ไหมไม่เคยมีการใช้งานเลยนะคะ
ถูกต้องครับ คืออย่างนี้นะครับด้วยแอป My AIS เนี่ยเราจะเห็นเบอร์ทั้งหมดที่เป็นชื่อเรานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเบอร์เนี่ยมันไม่ขึ้นแสดงว่ามันไม่ใช่ชื่อผมอะสิครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
คือขอประทานโทษนะคุณพี่
ครับ
อันนี้คือคุณพี่เนี่ยเอาเบอร์นั้นไปลองค้นหาดูในไมค์เนี่ยใช่ไหมคะมาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็คือว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะหาไม่พบนะคะหรือว่าหาไม่เจอนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยเบอร์นะคะมันมีการไปกระทำความผิดมานะคะ
เบอร์มัน
แล้วตอนนี้คาดว่าทางกสทชเขาน่าจะมีการระงับไว้อย่างชั่วคราวอยู่ก่อนนะคะ
เบอร์มันหาไม่เจอไม่ได้ดีครับเพราะในแอป My AIS จะบอกเบอร์ทั้งหมดที่เรามีครับ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะถูกต้องค่ะแต่ว่าอันนี้คือคุณพี่นะคะสามารถที่จะยืนยันกับดิฉันได้ใช่ไหมว่าเบอร์ที่ดิฉันแจ้งไปนะคะคุณไม่เคยเปิดใช้งานถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับผมคุยกับคุณอะไรเนี่ยครับ
อะไรนะคะ
ผมคุยกับคุณอะไรครับ
ค่ะดิฉันนะคะชื่อนางสาวปารตีพลบัวไข่นะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของ AIS นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ
สำนักงานใหญ่อยู่ที่ไหนเนี่ยครับ
สำนักงานใหญ่ของเรานะคะอยู่ที่เขตพญาไทนะคะอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ
อืมครับ
ค่ะก็คือว่าอย่างนี้นะคะตอนนี้เนี่ยคุณพี่พอจะเข้าใจเรื่องราวไหมหรือว่าคุณพี่นะคะไม่เข้าใจอะไรตรงไหนหรือเปล่าคะ สอบถามได้นะคะ
ก็เอาเป็นกรณีอย่างนี้ผมต้องทำยังไงดีกว่าจะให้ผมทำไงฮะ
อ๋อก็คือว่าถ้าในกรณีของคุณได้งานเองจริงๆนะคะ
ครับ
ดิฉันคงต้องให้คุณนะคะไปแจ้งความเพื่อปกป้องสิทธิของตัวเองไว้จะดีกว่านะคะ
อื ม
คนอื่นเนี่ยเขาจะได้ไม่เอาข้อมูลของคุณไปทำอะไรแบบนี้อีกนะคะ
อืมข้อมูลผมเปิดเผยครับใครก็เอาไปได้ไม่เป็นไรแล้วครับ
อ้าว ก็คือว่าอันนี้คือคุณจะหมายถึงว่ายังไงเหรอคะคือไม่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาคือจะปล่อยให้บุคคลอื่นเนี่ยเขาเอาข้อมูลของคุณไปใช้งานเลยใช่ไหม
อืมได้ก็เอาไปใช้ได้ก็ข้อมูลผมอะครับเพราะว่าผมแจกข้อมูลผมหมดแล้ว ใครอยากได้ก็เอาไปฮะ คุณอยากได้มากเดี๋ยวผมได้ส่ง
อันนี้คือหมายถึงว่ายังไงเหรอคะ
ส่งไปให้ ก็ข้อมูลบัตรประชาชนอะไรของผมเนี่ยผมก็เปิดเผยหมดนะครับเพราะว่าผมเป็นคนดังใครๆก็รู้จักนะ เขาก็รู้หมดนะครับผมเกิดวันเดือนปีอะไรอะครับ
อ๋อค่ะ ก็คือ อันนี้หมายถึงว่าคุณจะขอข้อมูลวันเดือนปีเกิดของตัวเองเหรอคะ
อ่าไม่ใช่ครับคือข้อมูลผมใครๆเขาก็รู้ครับ ผมก็ไม่แปลกหรอกครับที่ใครจะเอาไปเบอร์ไปเปิดเบอร์อันนี้พอเปิดปุ๊บเนี่ย
อืม
สมมติมีคนเอาเบอร์เอ้ยเอาชื่อผมไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ ทำไมผมต้องไปแจ้งความนะครับในเมื่อ
อืม ค่ะ
คุณเนี่ยคุณออกว่าคุณคุณแจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของ AIS ใช่ไหมครับก็ต้องไปถามว่าพนักงานคุณนะเปิดเบอร์ได้ยังไงในเมื่อผมไม่ได้ไปด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
อันนี้คุณต้องไปเอาผิดกับพนักงานคุณก่อนครับ
อันนี้ เอ่ออันนี้เดี๋ยวก่อนนะคะคุณอันนี้คุณใจเย็นนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าที่ดิฉันติดต่อเข้ามาเนี่ยเพราะว่าทางเราเนี่ยคือก็เพิ่งจะทราบเรื่องเหมือนกันว่าตัวคุณเองนะคะไม่ได้เป็นคนเปิดนะคะ
อ่านี่ผมอ่าครับ
เพราะว่าที่สำนักงานใหญ่ของเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นสาขาที่ว่าถูกเปิดใช้งานคือที่จังหวัดตากนะคุณ
อ๋อ ครับ อันนี้คุณก็ไปตามที่จังหวัดตากได้ว่าใคร
อืม
ใครเป็นคนเซ็นว่า
อะไรนะคะ
เปิดเบอร์เนี่ยครับคุณอ่าแล้วพนักงานคุณใครเป็นคนเซ็นเปิดเบอร์นี้คุณรู้ไหมครับ
อันนี้คือดิฉันนะคะคือต้องขออนุญาตนะคุณพี่
ครับ
คือไม่ว่าคุณพี่นะคะจะแจ้งกับดิฉันเนี่ยว่าคุณไม่ได้เป็นคนเปิดนะคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณพี่บอกว่าคุณยินยอมให้คนอื่นเนี่ยเขาใช้เอกสารหรือว่ายินยอมให้คนอื่นนะคะเขาใช้ข้อมูลส่วนตัวของคุณนะคะมาเปิดซิมและที่สำคัญคือตอนนี้มีการไปส่งข้อความเกี่ยวกับการชักชวนให้คนอื่นนะเขาไปกู้เงินทางออนไลน์
ครับ อื
แค่นี้มันก็ผิดในพรบของคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ
ม อืมแล้วเขาส่งข้อความตอนที่เขาส่งเขาอยู่ที่ไหนครับตอนที่เขาส่งข้อความอะ
อืม อันนี้คุณมี
ซิมตอนนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่จังหวัดอะไรนะซิมคุณเช็คได้ไหมครับ
คือ หมายถึงว่าอ่าตำแหน่งหรือว่า
ตำแหน่งครับตำแหน่ง
พิกัดสัญญาณของที่ว่ามีการส่งข้อความไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือโดยปกติแล้วซิมมือถือนะครับผู้ให้บริการเนี่ยเขาจะรู้ตำแหน่งพิกัดอัตโนมัติทุกที่เลยครับทุกยี่ห้อนะทุกค่ายอ่ะตอนนี้คุณก็ต้องรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนครับ
อ่ะ อ๋อ
แล้วก็ซิมผมตอนนี้คุณคุยคุณรู้ไหมผมอยู่ที่ไหน
อันนี้
เนี่ยตอนนี้คุณโทรมาคุณรู้ไหมผมอยู่ที่ไหน
อ่า อันนี้ขอประทานโทษนะคะคุณพี่คือที่เราโทรเข้ามาเนี่ยทางดิฉันก็ไม่ทราบนะคะว่าคุณอยู่ที่ไหน
อ่า คืออย่างนี้นะ ตอนนี้ผมอยู่ประเทศเวียดนาม
อ่าแต่ถ้าคุณพี่เนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่อยู่ประเทศเวียดนามผมมาทำงานคุณจะให้ผมไปแจ้งความที่ประเทศไทยแจ้งยังไงล่ะครับ
ค่ะ อ่าก็คือว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณพี่ใจเย็นนะคะคือเนี่ยคุณพี่อยู่ที่เวียดนามคือไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อจะไปแจ้งความแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาได้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วเนี่ยคุณโทรหาผมเนี่ยผมเสียนาทีละสี่สิบสองบาทนะเพราะว่าผมเปิดโรมมิ่งไว้
อ่า อันนี้
เนี่ยคุณคุยกับผมสิบนาทีนี่ก็
อ๋อ
สี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะเนี่ย
อ่า ก็คือว่าอันนี้เดี๋ยวก่อนนะคุณพี่คือว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะได้ลองช่วยเหลือด้วยการประสานงานให้นะคะ
ครับ
คือว่าประสานงานเนี่ยคือจะเป็นการประสานผ่านระบบ AIS นะคะ Spam Report Center นะคะ
อือฮึครับ
ก็คืออันนี้เนี่ยคุณพี่ ค่ะคือเนี้ยคุณพี่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาไหมเดี๋ยวทางเราเดี๋ยวจะได้ให้คุณพี่นะคะตรวจข้อมูลไว้นะคะแล้วก็ส่วนเอกสารอื่นๆนะคะหรือว่าหลักฐานอื่นๆเดี๋ยวทางเราจะมีการส่งเพิ่มเติมไปให้ นะคะแต่ว่าจะส่งไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เขานะคะช่วยเหลือเรื่องการแก้ไขปัญหาในส่วนที่ว่าคุณไม่ได้เป็นคนเปิดซิมนั้นขึ้นมา
ครับ อื
อันนี้คุณพี่เข้าใจใช่ไหม
ม เข้าใจครับ
โอเคใช่ไหมที่ทางเราจะมีการประสานงานให้ทางคุณนะคะ
เข้าใจครับก็ก็ดีครับผมถามนิดนึงคุณคุณอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยครับ
อันนี้ทางเราเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยค่ะอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าเขตพญาไทนะคะ
อ๋อครับ เบอร์ของคุณที่มันโทรเข้ามาเนี่ยมันแจ้งว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพอะนะ ระบบมันแจ้งว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพ
ทำไม
คุณจะให้ผมทำไงดีครับ
อันนี้คือหมายถึงว่ายังไงเหรอคะเบอร์ที่ขึ้นข้างบนเหรอคะหรือว่ายังไง
เบอร์ เบอร์ที่คุณโทรเข้ามาระบบมันแจ้งว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพ มันไม่ใช่มันไม่ได้แจ้งว่าเป็นเบอร์ AIS นะครับปกติแล้ว
อืม ก็คือว่าอันนี้
AIS เนี่ย <coughs> เขาจะใช้เบอร์ call center หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าโทรเข้ามานะครับ ถ้าเป็นเบอร์อื่นเนี่ยแล้วมันเด้งขึ้นอย่างนี้
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะคุณ
ครับ
ค่ะคือว่านี้เนี่ยคุณพี่ฟังก่อนนะคือหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านะคะไว้สำหรับการติดต่อเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะหรือว่าแพ็กเกจมือถือ
ครับ ครับ ไม่ใช่ครับทุกอย่างครับ
อ่า แต่ว่าคือถ้าตรงนี้เนี่ย
AIS AIS เนี่ยเขาเขามีเบอร์เดียวครับในบริษัทมีเบอร์เดียว เข้าใจไหมครับไม่ว่าเขาจะโทรออกด้วยเบอร์อะไรมันจะโทรเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าหมดครับ
ก็คือหมายถึงว่าเป็นเบอร์ศูนย์สอง
ใช่เขาโทรเป็นเบอร์ศูนย์สองก็แล้วแต่มันจะออกมาเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าหมดเพราะเขาซื้อเลขหมายไว้สี่ร้อยเลขหมายครับ ภายใต้เบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านี่ครับ
ค่ะ ก็คือว่าถ้า ค่ะถ้าตรงนี้นะคุณพี่นะคะไม่มั่นใจในทางเรานะคะคุณพี่เนี่ยสามารถที่จะไปติดต่อด้วยตัวเองได้เลยนะคะ
ครับ อ๋อครับ
แต่ว่าคือตรงนี้นะคะทางดิฉันก็คงจะแจ้งกับคุณได้เพียงแค่ว่าตอนนี้เนี่ยคือทางกสทชนะคะเขากำลังจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายในเบอร์นั้นนะคะ
อ๋อ ครับ อ๋อครับอืม
แล้วที่คุณแจ้งกับดิฉันมาเนี่ยว่าคุณนะคะยังไงก็ปกติคือคุณก็ให้ข้อมูลของตัวเองกับคนอื่นใช้งานถูกต้องไหมคะ
ได้ครับได้เอ้ยผมผมครับ
อันนี้คุณคือมีเจตนาที่จะมีการเปิดซิมมาขึ้นมาใช่ไหม
อ่าไม่ไม่ใช่ผมไม่ได้เปิดนะครับแต่ผมจะแจ้งคุณนิดนึงนะครับว่า อ่า YouTube YouTube นะครับช่องพ่อบ้านอยากสบายตอนคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณอยู่
ค่ะ
อี พี ที่สามสิบห้านะครับ ว่างๆไปฟังได้นะครับ <laughs> วางสายไปเลยครับ <laughs> บอกว่ามีช่อง YouTube วางสายไปเลยอ้าว ไปดูกันครับติดตาม ชมคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อี พี ต่อไปสวัสดีครับ